คนรอบข้างจะถามชอบถามว่าแบบเอ้ยทำไมไม่ไม่แบบเล่นละครเลยผมก็บอกผมปลูกต้นไม้ เขาก็ถามเอ้าแล้วอย่างนี้จะแบบจะแบบหาเงินยังไงวะอะไรเงี้ยผมก็แบบผมก็ปลูกต้นไม้ขายไง คนส่วนใหญ่ก็จะแบบมี feedback กลับมาแบบเอ้ยต้นไม้มันก็ไม่ได้มีโรงงานปั๊มออกมาปั๊ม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 เพื่อที่จะขายได้แบบเลถุงละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้เวลากว่าจะโตคือส่วนใหญ่ที่ผมขายต้นไม้ให้กับลูกค้าของผมเนี่ย
เก้าพันพี่ดารินนะครับ เก้าพันห้านะครับ หนึ่งหมื่น หมื่นสองพี่ตักกี้ หมื่นสอง
เออก็นั่นแหละผมก็ปลูกต้นไม้ขาย เออ เริ่มจากโควิดเหมือนกันครับก็โควิดก็อยู่บ้านสักเกือบเดือนแล้วก็ดู Pinterest ไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเห็นแบบพวกชาวต่างชาติเงี้ยในบ้านเขาก็จะมีต้นไม้ ตกแต่งประดับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็แบบเออดูสวยดีมันบ้านมันมีชีวิตดีฮะผมกับเอสก็เลยนัดกันไปหาต้นไม้เพื่อที่จะมาลองปลูกในบ้านดูแล้วบ้านก็คือเพิ่งซื้อใหม่พอดีก็อยากหาต้นไม้ใหญ่มาลงด้วยก็ไปที่คลองสิบห้าก็จะได้แบบต้นแรกๆก็จะมีแบบกวักมรกตเขียวมีพวกเดหลีมอนสเตล่าเขียวก็ไปดูต้นไม้ใหญ่ด้วยได้มะขามเทศด่างมาได้แบบต้นลำซำมาได้แก้วเจ้าจอมก็ปลูกต้นมะม่วงอะไรเงี้ยก็จะแบบเริ่มจากพวกนั้นเหมือนแบบว่างจัดอ่ะก็ปลูกช่วงโควิดหมดเลยครับ คือหลังจากที่พอปลูกพวกนั้นเสร็จใช่ไหมพอปลูกเขียวๆเสร็จเราก็เริ่มไปเห็นไอ้พวกพวกอัลโบเฮ้ยทำไมมันมีสีแบบนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเลือกเครื่องประดับอ่ะเหมือนเลือกแบบเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านอะไรเงี้ย ผมก็เริ่มแบบค้นหาว่าในประเทศไทยมีสวนไหมมีสวนไหนที่แบบปลูกพวกนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ไปเจอสวน ก็ไปดูที่สวนก็จะแบบโอ้ เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจังเลยราคาแบบสี่ห้าพันอย่างเงี้ยสำหรับการซื้อต้นไม้มันก็ก็แพงนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบซื้อมาจะรอดไหมเราซื้อมาเนี่ยตัวเองจะแบบเลี้ยงแบบนานไหม ก็สุดท้ายซื้ออัลโบมาต้นหนึ่งเพราะว่าแบบเอสอยากได้มากซื้อมา ห้าพัน ต้นหนึ่ง สีขาวเลยแบบขาวจั๊วะเลยพอมาอยู่ที่บ้านสักประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะใบมันก็เริ่มแบบเออเริ่มไม่ไหม้เริ่มดูแบบไม่สวยผมก็แบบเอ๊ะ ทำไมทำไมมันแบบดูเลี้ยงยากจังก็ถามอย่างเงี้ยสีขาวมันแบบเออมันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วเราเราก็เลี้ยงไม่ค่อยเป็น เขาก็บอกว่าเออแบบนี้เลี้ยงง่ายกว่าก็จะเป็นลายที่แบบกระจายบ้างอะไรเงี้ยก็ซื้อมาก็เลี้ยงอ๋อเออแบบนี้ก็เลี้ยงง่ายกว่าแล้วก็เริ่มไปซื้อไทคอนมาซื้อมาคราวนี้ก็เลี้ยงพวกที่มีครับเออแล้วก็เริ่มแบบสนุกละเริ่มเลี้ยงเออมันโตสนุกสนุกก็เริ่มไปสวนมากขึ้นละทีนี้
โอ
วันนี้ขนเอาโบ้ไป ไปไหน
ไปลงแปลงข้างบ้านครับผม
โอเค ไปครับ Summer Rain ครับเขาเป็นแบบยูทูบเบอร์ของต่างประเทศไปตามบ้านคนไปตามสวนต่างๆที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าแบบเขาแต่งด้วยอะไรบ้างแล้วก็เปิดมา ก็มาเจอคนหนึ่งผมก็รู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าจะอยู่ต่างประเทศแน่เลยแต่คือในนั้นมันเป็นภาษาอังกฤษในการแบบสัมภาษณ์กันแล้วก็แบบดูไปดูมามันคล้ายๆกับแบบมันอยู่แบบละแวกแถวๆบ้านเราแน่เลยอะ แล้วก็ไปเจอรูปถ่ายกับมิ้นท์ชาลิดาผมก็แบบเฮ้ย อันเนี้ย อันนี้คือคนที่เราเห็นใน Summer Rain นี่หว่าก็เลยแบบ ถามแบบถามถามกันว่าแบบเออเนี่ยอยากมาบ้านคนเนี้ยอยากมาเห็นต้นไม้เขาว่าแบบเออมันเหมือนใน YouTube หรือเปล่าเพราะว่าใน YouTube คือแบบอธิบายได้แบบเออล้ำลึกดี แบบอยากอยากเห็นอยากรู้อะไรเงี้ยก็เลยได้เจอพี่โฮม ก็เลยติดต่อพี่โฮมแบบขอแบบอยากดู ที่บ้านเนี้ยครับพี่โฮมก็เดิน พาทัวร์ ต้นไม้คือแบบอลังการมากแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนที่แบบมีต้นไม้แบบเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วก็แบบเป็นฟอร์มที่แบบใหญ่เป็นฟอร์มสวยแล้วก็แบบ เอาจริงมาครั้งแรกจำไม่ได้เลย พอกลับบ้านไปแล้วก็จะความรู้สึกแบบเขาพูดถึงต้นอะไรบ้างวะมันเยอะมากอะ เยอะจนแบบ จำชื่อไม่ได้เลยผมก็เลยแบบเออพี่โฮมผมขอเข้ามาดูอีกทีได้ปะ ก็เลยเข้ามาอีกรอบนึง แล้วพี่โฮมเขาก็จะแบบมี story ว่าแบบต้นนี้มาจากนู้นนี้นั่นมาจากประเทศต่างๆแล้วกว่าจะแบบไปเอามาแบบต้องไปยังไงไปตรงไหนมัน อยู่สวนไหนของโลกอะไรเงี้ยฮะไอ้ต้นนี้มันอยู่แบบอเมริกาใต้นะต้นนี้มัน อยู่แบบเอกวาดอร์แบบเออเหมือนเราได้เปิดโลกของเราอีกอีกมุมนึง ที่เราแบบไม่เคยแบบรู้มาก่อนเลยมันก็เหมือนสะสมมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆปลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็พอเริ่มมาเจอพี่โฮมแล้วก็เริ่มเก็บต้นไม้มาเรื่อยๆใช่ไหม แล้วข้างบ้านอ่ะมันก็มีที่ว่างอยู่น่าจะประมาณสิบสองคูณคูณสิบสองเมตรตอนแรกตรงนั้น plan ผมก็คือผมจะทำสระว่ายน้ำ แล้วก็จะทำเป็นแบบห้องแบบนั่งชิลริมสระแบบสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย พอมาเริ่มปลูกต้นไม้ผมก็ลบแผนนั้นทิ้งแบบเคลียร์โปรเจกต์นั้นออกไปก็เลยแบบสร้างเป็นโรงเรือนที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ขึ้นมาก็เริ่มเอาต้นไม้ตัวเองไปวางแหละพอวางไปเรื่อยๆก็ผมว่าที่นับตอนนี้เคยเดินนับต้นไม้ตัวเองในบ้าน น่าจะมีประมาณ หกร้อยกว่าต้นแล้วครับก็แบบรวมต้นเล็กต้นน้อยต้นนู้นต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจากแค่จะแบบแต่งในบ้านแต่ในบ้านก็มีด้วยนะครับก็เป็นแบบต้นไม้ที่แบบเลี้ยงในบ้านอย่างเงี้ยครับริมหน้าต่างก็ ก็มีด้วยแล้วก็ แต่งให้หมานอนก็มีครับ <laughs> ผมก็ชอบนะไม้สปีชีส์เพราะว่าไม้สปีชีส์มันมีแหล่งที่มาที่แบบแปลกๆมาจากประเทศนู้นประเทศนี้อยู่ในป่าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเรา เราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเรายกป่าบราซิลมาแบบครอบครองแบบเอ้ยเรามีแบบมอน เอส พี บราซิล ส่วนไม้ด่างความสนุกของมันก็คือความสวยงามลวดลายสีสันที่ไม่เหมือนกันเออผมว่ามันมันมัน story มันแตกต่างกันนะสำหรับผมอะผมอะเก็บ ไทคอนเยอะมอนสเตอร่าไทคอนสเตเลชันครับคือคือเมื่อก่อนผมชอบไทคอนมากผมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะไปดูแต่ไทคอนอย่างเดียวเลยคือลายมันเยอะมากใช่ไหมคือจุดมันเยอะมากอะแค่อันไหนที่ที่บ้านไม่มี ที่แค่จุดมันแปลกมาแค่จุดสองจุดอะผมก็ซื้อแล้วอะ <laughs> ก็คือแบบบ้ามากอะไรเงี้ยอย่างอื่นไม่สนใจเลยจนรู้ตัวอีกทีก็คือแบบเก็บไทคอนมาประมาณเกือบสองร้อยต้นแล้วอะแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมมีแต่ไทคอนพอไทคอนที่เรารู้สึกว่าเออเราเห็นที่ไหนก็รู้สึกเหมือนเหมือนที่บ้านเราแล้วอะ เราก็เลยเริ่มไปเก็บอันอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ คนรอบข้างจะถามชอบถามว่าแบบเอ้ย ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยผมก็บอกผมปลูกต้นไม้เขาก็แบบเออก็ผ่านไปแล้วก็แบบก็มาถามอีกผมก็บอกผมปลูกต้นไม้ แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไม่ไม่แบบเล่นละครเลย ผมก็บอกผมมีผมรับแต่ผมก็รับแล้วผมก็อยากมีเวลาที่จะปลูกต้นไม้ด้วยผมก็เลยแบบไม่ได้แบบ หักโหมที่จะแบบรับละครเยอะๆก็คือรับเฉพาะเรื่องที่แบบ เออผมอยากแบบน่าสนใจแล้วก็ผมอยากเล่นอะไรเงี้ยส่วนอีกอีกความสนใจหนึ่งของผมก็คือแบบ ผมอยากปลูกต้นไม้อะ เขาก็ถามอ้าวแล้วอย่างนี้จะแบบ จะแบบหาเงินยังไงวะอะไรเงี้ยผมก็แบบผมก็ปลูกต้นไม้ขายไง เออ
มาโชว์นิดนึง เป็นอดันโซนีไอไจแอนออเรียนะครับ นี่โชว์โชว์ อุ๊ยพอละเดี๋ยวแตกตื่น <laughs>
คือคนก็มีไม่เหมือนกันนะฮะก็คือมองมาเลี้ยงด้วยแบบเอออยากเลี้ยงต้นไม้จริงๆชอบแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับบางคนก็คืออาจจะเข้ามาเพราะแบบเอ้ยมันทำเงินได้ทำเป็นธุรกิจเลย ถ้าจะทำธุรกิจเลยก็ก็ไม่ไม่ได้เป็นทางเลือกที่แย่นะฮะผมรู้สึกว่าทำได้แต่ก็ ต้องเลี้ยงให้รอดด้วย ก็คือทุกอย่างผมว่าศึกษาก่อนศึกษาว่าแบบเอ้ยต้นนี้ปลูกยังไงเลี้ยงยังไงแล้วก็เลี้ยงให้รอดเดี๋ยวทุกอย่างก็รันไปได้เองครับ คือต้นไม้มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับ คือมันไม่ได้มีโรงงานปั๊มออกมาปั๊ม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 เพื่อที่จะขายได้แบบเลถุงละยี่สิบบาทอะไรเงี้ย คือมันต้องใช้เวลากว่าจะโตกว่าจะตัดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาคนถามมาเยอะๆพอมันไม่มีของมันก็ต้องแพงขึ้นธรรมดาครับ ตลาดต้นไม้ของทั่วโลกเนี้ยที่มันแพงเพราะว่าแบบคนไม่รู้แบบกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคนมันต้องการต้นไม้อะ แล้วต้นไม้มันก็มีอยู่แค่แบบกระจุกแค่เนี้ย มันก็ต้องแพงเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ แล้วก็ต้นไม้มันไม่ได้แบบอยู่ยงคงกระพันอ่ะ มันก็ ตายไป มันก็แบบเสียหายไป บางต้นก็ จากสวยๆ บางทีโชคไม่ดีก็อาจจะขึ้นมาไม่ได้สวยขนาดนั้น ก็คือมันก็แบบมีการแบบเออล้มหายตายจากไปอะไรเงี้ย มันก็เหมือนสินค้ามันน้อยครับ มันก็เลยแบบแพง แล้วก็ความสวยของแต่ละต้นก็ไม่เท่ากัน จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ที่เห็นก็จะเป็นแคปรูปมาแล้วก็แบบมีต้นนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ อืมเพราะว่าคนเขา จำชื่อต้นไม้ไม่ได้ เพราะว่าชื่อต้นไม้ค่อนข้างยาก เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็แบบเรียกไม่ถูกอ่ะ เออก็อาจจะแบบแคปรูปมาแล้วก็แบบมาถามหรือว่าเอาไปถามร้านค้านู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยมากกว่า คือส่วนใหญ่ที่ผมขายต้นไม้ให้กับลูกค้าของผมเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบเขามาซื้อมารับเองแล้วเราก็ได้แบบ อธิบายการเลี้ยงแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะแบบมี feedback กลับมาว่าแบบเอ้ยเออตอนนี้ใบนี้แบบโตแล้วนะใบนู้นใบนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่จะซื้อต้นไม้ก็ก็ควรที่จะแบบคุยกับคนขายให้แบบเยอะๆคือการซื้อต้นไม้แบบไม่จำเป็นต้องรีบถึงแม้ว่าแบบอยากได้ต้นนี้มากๆอยากได้อยากได้อยากได้แต่แบบถ้าราคาแบบ สูงเกินแบบที่เราไหวก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มีต้นต้นใหม่มาค่อยๆแบบ ใจเย็นๆก็ได้อะไรเงี้ยครับไม่รู้นะผมอาจจะเป็นแบบแบบนั้นแต่บางคนที่ใจร้อนก็ ก็ก็มีแหละ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าเออผมอะใจเย็นแล้วก็ ก็ค่อยๆค่อยๆเลือกค่อยๆไป มากกว่าอะไรเงี้ยครับค่อยๆเลี้ยงครับอืม คือต้นไม้มันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วแต่แค่อาจจะยังไม่ได้เจอการ present ที่ในรูปแบบที่ถ่ายกับคนที่แบบมีคนแบบรู้จักเยอะๆหรือว่ามีคนติดตามเยอะๆฮะ เหมือนบางทีถ่ายต้นไม้ไปแต่แบบคนก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยต้นนี้คือต้นอะไรแต่ก็คือสวยดีแต่พอบางทีมาถ่ายมันก็เหมือนเป็นการแบบโฆษณาแบบสินค้าสินค้าหนึ่งอะ ก็คือเหมือนแบบเอามาอยู่กับเราแล้วมันก็แบบเหมือนเราได้แบบ present ว่าไอ้ยอันนี้คือต้นอะไรแล้วแบบคนส่วนใหญ่ได้เห็นมันก็พอได้เห็นวงกว้างขึ้น คนก็เหมือนแบบเฮ้ยมันมีสินค้านี้อยู่ในตลาดด้วยหรอแล้วมันแบบมันอาจจะไปถูกจริตของคนที่แบบอยากได้คนส่วนใหญ่มันก็เลยแบบ เฮ้ยอันเนี้ยอยากมีอ่ะอยากได้เหมือนเครื่องสำอางเหมือนขนมเหมือนอะไรเงี้ยครับถ้าพอมันมีการแบบโฆษณาออกไปคนได้เห็นเยอะ คนก็รู้เยอะแล้วก็อยากที่จะแบบเอ้ยอยากลองอยากรู้อยากได้มาไว้ครอบครองอย่างนี้มากกว่าแต่คือจริงๆแล้วสินค้ามันก็ต้องเตะตาคนด้วยแต่ถ้าแบบสินค้ามันไม่เตะตาคน ไม่ได้แบบสวยมันไม่ได้แบบดูดูมีเอกลักษณ์ดูมีเสน่ห์จริงๆมันก็อาจจะแค่ผ่านไป แต่นี่ผมว่าต้นไม้มันก็มีเสน่ห์ของมันที่จะแบบดึงดูดให้คนอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยมากกว่า
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ